ซื้อยังเริ่ม รอท่านนี้ก่อนวะ รอตรงนี้ก่อนนะ
ไอ้บัวแจกของไอ้พาเดนไอ้พาเดนของเจ้า
เห็ด เห็ดกระด้างว่ะ
ไปกินแล้วแหงโพด
แห้งโพดเนาะ มีแต่พืชผักได้พี่น้องเลย โอ้ยังนี่ บ่วาย ยอดวาย ส่วนวันนี้เพิ่นสิขายแต่ผักเนาะ
ส่งมาแล้วเก้าพัน
มากยัง
เดี๋ยว มามาขายว่ะ
โอ้
เลือกเอาแล้วมาตัวไหนเลือกเอาแล้ว
ตลาดยามแลงก็คึกคืนได้พี่น้องเลย บรรยากาศยามแลงเนาะ เดี๋ยวสิย่างเลาะไปเรื่อยๆ อันนี้ หมักค่ายเนาะ หมักค่าย โอ้มีแต่เครื่องป่าของดงไหนทางนี้ คือผัก อ่าขิง สุดยอดเลยนะมันโอ้มีมะกรูดดินพร้อม มีแต่อาหารปลอดสารพิษไว้แหละพี่น้อง จักสิได้กินหยังมื้อนี้เนาะจักสิเลาะซื้อหยัง เอาไก่ก็ปิดเลย บ่ได้แล้วซื้อไก่นะ ไปถึงย่างเท่านี้เด้อ <laughs> มันคือว่าสบายหูสบายตาเลยนะ โอ้มะกล้วยพี่น้องเอ้ยส่วนมะกล้วย เอามะกล้วยปะ
เออเดี๋ยวเป้าหนึ่งเว้ย เมาว่าจะ
มะกล้วยกล้วยน้ำ
ห้าพันวะ
มะกล้วยปลูกเองวะ โอ้ ลึกเนาะ
โอ้ตัวนั้นนะครับ
ตัวนี้หกพันเลย
อืม เงินดี
โอ้มะเขือขมะ ไปยังก่อน
เมนูยังเนาะ
ตลาดเพิ่นก็อยากปิดเลยนะพี่น้องเอ้ยมันค่ำเลยเด้ เฮาไปค่ำหลายเนาะ เลาะเบิ่งเนาะว่าเพิ่นอยากขายหยัง โอ้ซื้อซื้อปลาดุกนี่แหละมากิน
ของเฮ็ดได้เด้ ปลาดุกว่ะ
ปลาดุกบ่เจ้าของ เอาปลาดุกนะ โลเท่าไหร่ เอาเอาโลหนึ่งก็เอียนพี่น้อง เอียนนี่เลยโลเท่าไหร่เอียน ฮะ โลหนึ่งห้าสิบ อ๋อพี่ลึก ปลาขอน้ำเนาะ เลือกเอาโต้น่ะเด้อข่อยนะ
ตัวไหน
เอาโต้น้อยๆเนี่ย
ตัวน้อยนะ
เออ
เออ
มันโตใหญ่ได้เขาเจ้าบ่นะ
ตัวใหญ่มันได้น้อยโตเนาะ
มันเขาเจ้าบ่มักนะซื้อไปให้เขานะเขาบ่เฮ็ดนะมันใหญ่หลายเขา โลสามพันวะ ปลาคอเด้โลเท่าไหร่ปลาคอ ห้าสิบพุ่นน่ะ นี่แม่ค้าเนาะ มีหอยนะพี่น้องเอ้ยหอยจูบ เดี๋ยวมื้อนี้เราไปซื้อปลาดุกมากินซะมื้อนี้
กินปลาดุกก็นะ
ซื้อปลาหยัง
คือป้าตั้งแต่ปีน
เอาซื้อนะ
หนังตา เอา
โอเคจ้ะ
โอ้โอ้โอ้ติงด้วนนะด้วนอ่ะ อ๋อ
เออจับนี่ก็ได้ เก้าพันเนาะ
กบอ่ะ
ปลาดุก แกงมันปลาดุก
เออ
ซีนก็เมื่อยกินเลยเด้ ไปเอาเลาะเท่าไหร่ต่อ ครับอ่ะ
ให้เรา ให้เรากดให้ฟัดแป๊บหนึ่ง
โอ้ นี่พี่น้องป้าธรรมศาสตร์เนาะ สิเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ <laughs> โลเท่าไหร่ป้านี่
โลนึงสองห้าค่ะ
โลสห อามาแต่หน้าตู้หุ่นวะ ป้าเขื่อนได้พี่น้อง ป้าธรรมศาสตร์อู้ปลาตอง ปลาตองโลเท่าไหร่นี่
โลสี่สิบ
เห็ดลาบนี่สุดยอดได้พี่น้อง เห็ดลาบปลาตองเนาะคักสุด ตอนนี้เขาถามแม่ครัวเพิ่นครัวให้เนาะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดแขวงไซสมบูรณ์เนาะ ก็กว้างใหญ่เติบได้พี่น้องเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปิด ส่วนบัดนี้แหละเพิ่นสิขายปลาเนาะ ปลาดุกเขาจะไปปิ้งเนาะพี่น้องปิ้งแล้วก็ตำแจ่วโอ้สุดยอดลวกผัก เดี๋ยวไปซื้อผักก่อนนะ ซื้อปลาดุก <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิไปย่างไปส่วนเขาขายผักเนาะ
ลองเส้นแห้งเลย เส้นแห้งหาพัด
ไปพี่น้อง เอา
เวลาซื้อแต่เพชรดิบเปลืองตลอด
โอ้เพชรดิบเปลืองเพชรดิบ เดี๋ยวสิออกไปซื้อผักเบื่อนะ
หมายไง
เออ โอ้ซื้อผักยังเนาะมาลวกนะ
พี่
เออ
โลกพักก่อน
เออ
มักสู้มักสู้ไล่ที่อยู่
โอ้มักสู้บ่เนาะ หมากเสเวอร์เนาะหมากสู้ <laughs> เอาตัวตัวใหญ่โลเท่าไหร่
ห้าพันตัวน้อยแปดพัน
ตัวใดว่าแซ่บเลย ตัวน้อยว่าหรือตัวใหญ่
แห่งหวาน
เอาเอาตัวน้อยซะเอาโลหนึ่ง
สู้ใส่
โลแปดพันเหรอ ซื้อซอยแม่ค้าเนาะ เอาโลหนึ่งเป็ดแก้วกิน สะอ้อนเนาะพี่น้องของกินของอยากเครื่องปลาของดง เอาเลยจับ ขายจะบ่
ตัวไหนเว้ย มันมันอันนั้น เออ ดูเสียละ
หาเงินทอนก่อนโอเค ไป บรรยากาศ ตลาดยามแลงถือว่าคึกคืนหลายพี่น้อง ทุกคนก็เริ่มปิดร้านแล้วเนาะ